ชื่อมุ่ยนะคะลลนาช่วยกอบลาภตอนนี้อยู่ม.6 ที่เซนโยค่ะ จริงๆ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบวาดการ์ตูนมาอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบขี้เบื่อแล้วหนูอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย แล้วหนูก็มองว่านิเทศศิลป์น่ะมีแบบสิ่งที่มันน่าทำหลายอย่างที่หนูอยากเรียน หนูก็เลยเลือกเรียน คือของลาดกระบัง port ที่จะต้องยื่นก็จะเป็นงานนิเทศศิลป์7ชิ้น แล้วก็งานวาดเส้นสร้างสรรค์3ชิ้น แล้วก็มีงานโจทย์1ชิ้นค่ะ ผลงานที่หนูชอบก็คือเป็นโปรเจกต์ Valorant ที่หนูออกแบบ character เกี่ยวกับตัวละครในเกม Valorant แล้วก็จะออกแบบ skin นะคะ คือหนูเป็นคนเล่นเกม Valorant อยู่แล้ว แล้วหนูก็รู้สึกว่าตัวละครใน Valorant น่ะมีประวัติมาจากแบบประเทศต่างๆ หนูก็เลยสงสัยว่าถ้าแบบมีจากไทยบ้างจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย หนูก็เลยลองออกแบบเป็นตัวละครก็คือเป็นผีแล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆ ที่จะเอาไปสู้กับอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ซึ่งตัว skill ulti ของตัวนี้ที่หนูคิดอะก็คือจะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างได้เป็นร่างแบบผีตอนกลางคืน เพราะว่าความเชื่อของไทยหรือว่าความเชื่อผีอะก็คือถ้าเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนอะผีก็คือแบบจะเก่งขึ้น ที่หนูออกแบบเพิ่มเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ก็คือเป็น skin ปืนค่ะ ก็คือจะเป็น skin ปืนเกี่ยวกับผีไทย เอาพวกแบบ element ของที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือผีไทยอะมาใส่ ก็จะมีแบบสร้อยประคำสายสิญจน์มีพวกโถที่เอาไว้เก็บพวกภูตผีอะไรแบบนี้ โปรเจกต์ต่อไปของหนูค่ะ ก็คือหนูทำเป็นไฟล์ GIF ที่เกี่ยวกับการศึกษาของไทย คือหนูมองว่าการศึกษาของไทยอะมันเหมือนโรงงานนรกโรงงานหนึ่งที่ทำให้เด็กๆอะทุกคนออกมาเป็นสินค้าชิ้นเดียวกัน แล้วก็มีคุณภาพที่เหมือนกัน แต่ละ section ของการแพ็คของอะก็คือจะมีความหมายหมดเลย section แรกที่ตัวตุ๊กตาที่เราแทนว่าเป็นเด็กไทยอะออกมาจากเครื่องผลิต ตอนแรกตัวตุ๊กตาก็จะไม่ได้อยู่ในกล่องแต่แรก แต่ว่าก็จะมีพนักงานในโรงงานก็คือหนูแทนเป็นพวกคุณครูที่แบบพยายามยัดเด็กให้แบบเป็นตามแบบรูปแบบของกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว section ต่อไปก็จะแบบเป็น section ที่ใส่อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปในกล่องที่พอใส่ไปอ่ะทุกคนก็จะมองว่าแบบว่ามันดีอะไรเงี้ย ก็พวกแบบถ้าเก่งวิชาหลักก็คือมีเกรดดีจะทำให้สินค้าเป็นสินค้าที่ดีขึ้น แล้วก็ section ต่อมาก็คือเป็น section กำจัดของทิ้งที่รัฐบาลคิดว่ามันไม่จำเป็น พวกแบบวิชาเสริม ศิลปะ ดนตรี กีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ถูกให้ความสำคัญมาก ซึ่งเด็กๆที่แบบเก่งพวกเนี้ยก็คือจะถูกละเลยไป แล้วก็จะถูกแบบมองว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย สุดท้าย section การปิดกล่องก็คือใส่เป็นตาประทับว่าแบบสินค้าชิ้นนี้เป็นเกรด A B C D ให้เหมือนกับเกรดที่การศึกษาตีตานักเรียนว่าคุณเก่งไม่เก่งทั้งที่เด็กทุกคนมีความเก่งไม่เท่ากันและมีความถนัดไม่เท่ากัน ชิ้นที่ 3 อันนี้เป็น drawing สร้างสรรค์ค่ะ คือโจทย์ของลาดกระบังอ่ะเขาให้ทำเป็น drawing สร้างสรรค์แล้วหนูก็คิดว่าหนูจะทำ drawing ยังไงให้มันดูน่าสนใจขึ้น ตอนเด็กๆอ่ะหนูจะมีความคิดที่แบบว่าเวลานอนในห้องคนเดียวอะไรเงี้ยหนูจะกลัวรู้สึกว่าในห้องมันจะต้องมีอะไรแน่ๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยทำมาเป็นแบบตัวอย่างโมเดลห้องที่แบบตอนเด็กๆหนูคิดว่าห้องตอนกลางคืนมันอาจจะเป็นอย่างนี้ถ้าปิดไฟเป็นจินตนาการของเราอะไรเงี้ยพวก element ประตูอะค่ะก็จะมีแบบ พวกหนวดปลาหมึกออกมาเป็นสัตว์ประหลาดออกมาจากประตู <laughs> อาจจะมีพวกสัตว์ประหลาดอยู่นอกหน้าต่าง ตอนเด็กๆหนูก็เคยกลัวหน้าต่างตอนกลางคืนเพราะว่ามันมืดอะไรเงี้ย แล้วก็พวกพื้นนะคะหนูใช้เป็นสเปรย์แล้วก็ฉีดลงไปในน้ำแล้วก็เอากระดาษจุ่มเข้าไปให้มันเหมือนแบบเป็นพื้นลาวาที่ตอนเด็กๆเราเล่นกระโดดข้ามสิ่งของจินตนาการว่าพื้นมันเป็นลาวาอะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าห้องหนูตอนเด็กๆเป็นอย่างนี้ ที่ FAC นะคะหนูจะเรียนเป็น2อันก็คือนิเทศศิลป์กับวาดเส้น ก็คือวาดเส้นเป็นวิชาที่มันเป็นพื้นฐานของศิลปะทั้งหมดอยู่แล้ว ก็เลยแบบต้องเรียนแล้วก็นิเทศศิลป์ก็เป็นวิชาที่หนูอยากเรียน ก่อนที่หนูจะเรียนอะไรเงี้ยคือหนูเป็นแค่เด็กวาดรูปธรรมดาที่แบบวาดแบบ character แบบยังแบบไม่ค่อยดีด้วยซ้ำการที่เรามาเรียนที่นี่ก็คือจะมีคนคอยแบบเราทำอย่างนี้ดีไหมหรือว่าคอยแนะนำผลักดันเราให้แบบต้องรีบทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเยอะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าวางแผนเวลาดีๆ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการวางแผนเวลามันสำคัญมาก คือถ้าเราวางแผนเวลาแบบดีแล้วอะเราจะไม่ค่อยลำบากในการทำงาน เราจะไม่กลัวว่าแบบ deadline มันจะทันไหม เพราะว่างานเราก็จะทำมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว เราก็จะไม่มีปัญหาว่าแบบจะทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย